ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองห่างกันเป็นปีกว่า หลังจากนั้นก็อยากมาเรื่อยๆ ตามแต่โอกาสค่ะแต่สองปีหลังพยายามปฏิบัติที่บ้านเป็นประจำครั้งละหนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบนี้จะเป็นการปฏิบัติก้าวหน้าไหมคะ แต่รู้สึกกับตัวเองว่าไม่ค่อย ถืออะไรถือสากับอะไรยอมรับกับอะไรที่เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น ก็นี่คืออานิสงส์ที่โยมปฏิบัติความเพียรวิริยะความอดกลั้น ทำให้โยมไม่ค่อยได้ถือสาอะไร แต่ตัวศรัทธามันต้องคู่กับปัญญาศรัทธามากโยมจะเตลิดเปิดเปิง ขันติกับความเพียรเป็นกับเป็นปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยทำให้โยมไม่ถือสาอะไรมากจิตที่กลับมาเป็นปัจจุบันได้เร็ว เดี๋ยวเติมเข้าไปอีกนิดเออเดี๋ยวก็ตายแล้วไปยึดอะไรมากจบเลยนะ มาเตือนตัวเองมรณานุสตินี่จบเลยนะ จบแบบสบายๆจบแบบสวยๆเลยชาตินี้ไปแบบสวยๆเลยนะ จบให้ได้อย่างนี้แหละนะ นะดีแล้วโมทนาด้วย นะ มันแล้วแต่สภาวะเนี่ยโยมเขาไล่มาทุกวันเลยเขาบอกบางวันก็อะไรเงี้ย วันที่ห้า ปฏิบัติได้วันที่ห้าแล้วรู้สึกนิ่งนิ่งขึ้นรู้ทำบัลลังก์เดียวเพราะคนเยอะขี้เกียจลุกนั่งเออ มันก็ประยุกต์มันก็ประยุกต์ได้หมดมันสภาวะที่มัน แล้วแต่อารมณ์นะตอนนั้นเราจะบริหารจัดการยังไง ไม่ผิด นะลองตรงนั้นลองตรงนี้หน่อยไม่ผิดนะ แต่ว่า เราจะต้องสายดับมันเป็นอนัตตาโยมผมเพิ่งบอกว่าโยมปฏิบัติได้แต่อนิจจังทุกขัง อนัตตาไม่ไปไม่ถึงมันเลยไม่ครบรอบ การพิจารณามันไม่ครบรอบมันมันก็ยังยึดอยู่ อนัตตามันรู้ว่ามันยังไงมันก็ไม่กลับมาอีกแล้ว มันก็จะตัดใจทันที นะอนัตตาในโยมผู้หญิงฝึกไว้นะ เวลาโดนเทโดนผู้ชายทิ้งเออมันอนัตตาจบแล้วจบไปมันไม่กลับมาอีกแล้ว ทำได้ไหมล่ะโยมผู้หญิง ตัวเนี่ยเห็นเห็น นะ แต่ไม่อะว่ามันภาพเก่าๆไงเคยมีความสุขกับ คนเนี้ยมีอะไรกับคนนี้มีมีอะไรหวานๆมีอะไรที่มันชื่นใจเนี่ย เดือนนี้ก็จะวาเลนไทน์แล้วมันเพิ่งเทกูไปเมื่อปลายปีที่แล้วอยากจะ return วาเลนไทน์อีกสักครั้ง ไม่รู้จักอนัตตา นะ มันความทรงจำนั่นแหละทำให้ไม่รู้จักอนัตตา ความทรงจำที่มีประโยชน์เออดีเขาก็ดีเขาขออนุโมทนาขอให้เขาไปได้ดีเหอะ ไอ้ส่วนเราก็ ฝึกพลังขึ้นมาฟื้นขึ้นมาเราฟื้นได้แล้วเราภูมิใจแล้ว เราก็เดินหน้าต่อ และโยมจะเข้มแข็งเข้มแข็งมาก ความอ่อนไหวมาก ถ้ารู้จักอนัตตาดับเป็นดับมันไม่มาอีกแล้วมันเคยเกิดขึ้นจริงแต่มันก็ปัดผ่านไปแล้ว โยมจะหนักแน่นโยมจะเดินหน้าจริงๆไม่ไม่ ไม่ผูกพันกับข้างหลัง และพร้อมจะตายด้วย ถ้าถามว่าก่อนตายจะต้องทำจิตยังไง ต้องเป็นอนัตตา ไม่ต้องยึดกายยึดจิตที่เราเคยใช้มัน โยมครบวงจรเลยพระไตรลักษณ์เนี่ย อย่างนี้นี่คือทัศนคติวิธีคิด นะ ดีแล้วแหละโมทนาด้วยดีแล้ว ก็ มันเริ่มจากปุถุชนคนธรรมดาเนี่ย มันมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่ง นะ แต่ว่าเราเราสามารถเก่งได้กว่านี้ถ้าเรา เติมให้ถูกอีกนิด นะ